วันนี้มาเด็ดหน่อ Euphorbia japonica กันค่ะ หน่อเยอะเลย ก็จะมีชื่อเล่นนะคะ บางคนก็จะเรียกว่ายูโฟเบียคนป่านะคะ คงเพราะว่าหัวเขาจะยุ่งๆเนาะเหมือนคนป่านะ ก็ตอนโตนะคะ เขาก็จะค่อยๆมีหน่อแบบนี้ แล้วก็จะออกมารอบๆต้นนะคะ ต้นนี้เนี่ย เอ่อ เราซื้อมาจาก Lazada นะ ก็คือเป็น เป็นตอนที่โตแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ หน่อเขาจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าพอหน่อเยอะแล้ว ถ้าเกิดเราให้น้ำไม่พอนะคะ เขาจะมีใบไม่เยอะนะ เดี๋ยววันนี้เราก็ เอ่อ จะมาเด็ดนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ช่วย ช่วย ช่วยต้นแม่เขาด้วย จะได้ไม่ต้องดูแล เอ่อ ลูกๆเยอะเกินไปนะคะ วิธีการเด็ดนะคะ เราก็ เราโดยปกติเราจะใช้สองแบบเนาะ ก็คือใช้มือหมุนๆแบบนี้เลยนะคะ หรืออีกทีนึงนะคะ เราไม่อยากหมุนเราก็ใช้กรรไกรคมๆนะคะ ตัดตรงโคนเขาเนาะ อันนี้คือเราก็เอ่อเด็ดออกมาได้เรียบร้อยนะคะ เขาจะมียางนะคะ พอมีแผลตรงนี้มันจะมียางสีขาวๆออกมายางเขาก็จะเยอะพอสมควรเหมือนกับยูโฟเบียตัวอื่นๆนะคะ ก็ระวังนะคะ อย่าให้ อย่าให้โดนยางเนาะ เพราะว่ามันบางคนก็แพ้นะ นี่เราได้ออกมาสี่หน่อนะคะ ซึ่งก็จะ เอ่อ ไปผึ่งนะคะ ทั้งตัวต้นแม่แล้วก็ตัวหน่อนะคะ ไปผึ่งให้แห้งก่อนค่อยทำอย่างอื่นนะ